สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Watch My Channel
Watch Why Channel
กลับมาอีกครั้งกับช่วง Watch My Review จ้าทุกคน
Why Review
วันนี้เป็นการรีวิวนิยายรูปแบบไรในดวงใจ
ใช่ จะได้ไม่เบื่อกันบ้างนะทุกคน
เป็นครั้งแรกละกันที่แบบหาทำคิดกันขึ้นมาว่าแบบไหนๆเราก็แบบบางทีเราก็อ่านกันหลากหลายนะทุกคนแบบมีคนแบบเราชอบอ่านของคนนี้คนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยไม่เหมือ่
อือหือ ใช
นกันอะไรเงี้ยเนาะซึ่งไลฟ์ที่เราจะนำมาพูดเนี่ยจริงๆอ่ะเราพูดบ่อยมากแบบมากๆทุกคน
อืม
ต้องบอกว่าทุกเรื่องที่เรามาพูดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นเกือบจะเป็นบรรยายล้วนทั้งหมดเลยเนาะทุกคนวันนี้เราจะมาพูดกัน 5 เรื่องด้วยกันนะคะทุกคนของคุณไรที่มีนามปากกาว่า Peachhplease หรือว่าถ้าเกิดเป็นใน Joylada เนี่ยก็จะใช้ว่า a sleeping troll นะคะทุกคนโอเค
เออ
แต่ว่าก่อนที่จะไปฟังกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆให้เราด้วยนะคะ
ใช่แล้วและ WatchWhy ก็ยังมี membership นะทุกคนสามารถดูคลิปก่อนใครมีคอนเทนต์พิเศษมากมายอยู่ใน Exclusive for Member จ้า ยังไงก็ฝากด้วยนะทุกคน และที่สำคัญเรายังมีปุ่ม Super Thanks
Super Thanks นะคะ
ใช่ ใครอยากจะลองจิ้มจิ้มกดกดให้เป็นกำลังใจอะไรอย่างนี้ให้พวกเราก็สามารถลองจิ้มดูได้นะคะทุกคน
มาก่อนที่เราจะมาแนะนำผลงานเด่นๆเนาะของคุณไรท์คนนี้ที่ทำให้พี่เตยตกหลุมรักเนี่ยให้พี่เตยเล่าก่อนว่าเฮ้ยพี่เตยไปเจอนามปากกานี้ได้ยังไงแล้วก็มีอะไรที่แบบสามารถจะตกหลุมรักหรือเอกลักษณ์ของงานเขียนของเขาที่ทำให้พี่เตยแบบติดตามอ่านของเขาแบบเยอะมากๆ
เข้าเรื่อง อืม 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 อ่า อ่า ทุกคนเริ่มเรื่องเลยอะครั้งแรกเลยคือคุณไลท์เนี่ยเขาเขียนอยู่ใน Joylada ก่อนหน้านั้น
อ่า
แล้วเขาก็คือตอนนั้นก็จะเป็นแบบ fic chat ใช่ไหม
อืมอืมอืม
ที่ช่วงที่เราเริ่มอ่านนิยายแรกๆอะไรอย่างเงี้ยมันกำลังแบบมาแรงมากๆเลย
กำลังมาใหม่ๆปะช่วงนั้นปะ
ซึ่งเรื่องแรกที่เราอ่านของเขาเนี่ยก็คือ I'm brutally in love with you นะคะทุกคน
โอ้เป็นตำนานนะเรื่องนี้เราก็อ่านเพราะว่าพี่เตยกับพี่อ้อมมาบอกให้เราอ่านนี่แหละ
ใช่ ใช่เพราะว่าเราอะเคยรีวิวเรื่องนี้กันไปแล้วด้วยนะ
ใช่ สมัยทำช่องแรกๆเลยทุกคน
ใช่ทุกคน แล้วหลังจากนั้นนะคือเราอะเรารู้สึกว่าคุณไลท์น่ะเก่งมากๆเลยอะ
อืม
คือเขาแบบถึงแม้จะเป็น fic chat ในตอนนั้นอะ
ที่กำลังมาใหม่ป่ะหมายถึงแบบมันอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นชินกับนักอ่านอ่ะ
เออ ใช่ไม่ค่อยคุ้นชินใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือไม่ได้เป็นแบบคู่ไหนเลยอะ
ใช่ใช่ใช่เป็นแบบเพียวเลย
เป็นแบบ pure แบบวายอะไรอย่างเงี้ยที่คุณไลท์ก็คือหารูปนู่นนี่นั่นมาใส่เป็นแบบ mate ของตัวละครอะไรแบบเนี้ย
อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าคุณไลท์อะเก่งตรงที่
อืม
ภาษาก็สวยอะแม้จะเป็นแบบแชทมันมีทั้งแบบ
ซึ่งมันยากมากนะ
ใช่ ไม่ได้แบบบรรยายอะไรลึกซึ้งแต่ว่าเรารู้สึกเข้าใจในทุกตัวละครอะ
ใช่ใช่อันนี้การันตีเหมือนกันเพราะว่านี่ก็อ่าน
จริง ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือกิมมิคของคุณไลท์ที่เรารู้สึกได้เลยคือ ในทุกๆเรื่องของเขาอะเขาจะมี playlist
อืมอืมอืม
ของเรื่อง แล้วเรารู้สึกว่าคุณไลท์เก่งที่สามารถจะเอาเพลงมาเชื่อมโยงกับนิยายของตัวเองได้
เออมันเลยยิ่งทำให้คนอ่ะอิน่
ใช เวลาแบบเปิดเพลงฟังไปด้วยตาม playlist ที่คุณไลท์ให้อะไรเงี้ยเราจะรู้สึกว่ามันรู้สึกดีไปกับตัวละครมากขึ้น
อืม อืม
มีความอินมากขึ้นอะไรเงี้ย ซึ่งคุณไลท์เนี่ยมีแบบนิยายค่อนข้างจะหลากหลายแนวมากๆทุกคน
อืม
ถ้าทุกคนได้แบบตามอ่านหรือว่าอยากสนใจจะไปตามอ่านนะ คือตลกเลยก็มีขมขมปนหวานหวานก็มีหวานไปเลยก็มี
หวานก็มีหลายรสชาติมาก
ดราม่าแบบ bad end ก็ม้ีแฟนตาซีก็มีคือต้องบอกว่าในหนึ่งคนทุกคนสามารถได้ทุกรสชาติเลย
โอ เออ เออ
อันนี้คือแบบขายมากขายจริงๆ แล้วเราก็คือ
เนี่ยมาขายจริงๆคลิปเนี้ย
ใช่เราคือแบบรีวิวของคุณไลท์แบบเยอะมากเยอะมากจริงๆ
ใช่
ทุกคนก็ยังไงก็คืออยากจะวนขายต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าทุกคนจะค้นพบนะทุกคน
เออ
มั่นใจมากว่าทุกคนไปอ่านแล้วจะต้องตกหลุมรักในเนื้อเรื่องในภาษาของคุณไลท์แบบอย่างแน่นอน
อืม ตอนนี้คุณไลเขา active ทั้งสอง account ไหมหรือว่าส่วนใหญ่จะ
ส่วนใหญ่ตอนนี้นะปัจจุบันคุณไลท์จะลงที่เดียวคือใน Readawrite ซะเป็นส่วนมากใช่
อ่าโอเคแต่ว่าทางนู้นก็ยังมี
ยังมีอยู่
นิยายของเขาอยู่
ในจอยก็ยังมีอยู่คุณไลท์ไม่ได้ปิดไปนะ ก็ยังสามารถไปอ่านกันได้นะจ๊ะทุกคน
เดี๋ยววันนี้ก็จะ wrap up ผลงานเออส่วนแค่ส่วนหนึ่งเนาะใช่ไหม
รวบ จริงๆ คือแบบวันนี้คือแบบ3แอปไปเลย
เออ
ก็จะมีแบบ Readawrite มี Dek-D แล้วก็มี Joylada
ได้เดี๋ยวไปฟังกันว่าพี่เตยเขาจะหยิบยกเรื่องอะไรมาเล่าเป็นน้ำจิ้มให้ทุกคนฟังเนาะทุกคนก็จะได้ไปแบบไป
ใช่
อ่านต่อเยอะๆเลย่นะคะขอบคุณไร
ใช โอเค มา
มาเลย
เริ่มกันเลยดีกว่าทุกคนที่เรื่องแรก
มาเริ่มการรีวิว นักเขียนในดวงใจ
ใช่เป็นนักเขียนในดวงใจ เรื่องนี้นะคะ เรื่องแรกของเราเนี่ย คุณไลเพิ่งเขียนจบไปเลยไม่นานนะทุกคน ชื่อเรื่องว่า Who Would Have อะไรนะ เอาใหม่ เดี๋ยวเราลืมชื่อ เดี๋ยวพูดไม่ได้
Who would have thought I would get you เอ
I would get you
อใครจะไปคิดเราว่าฉันจะได้คุณมาเป็นแฟนอย่างเงี้ยเหรอเอออะไรประมาณนั้น
นั่นแหละทุกคน
นี่คือผลงานล่าสุดป่ะหรือว่าผลงาน
เป็นผลงานล่าสุดที่คุณไลท์เนี่ยเพิ่งเขียนจบไปเลยนะคะทุกคน
ผลงานล่าสุด
เกริ่นเรื่องให้ฟังสักนิดนึงแล้วกันเผื่อใครสนใจที่จะไปติดตามกันนะทุกคน เริ่มเรื่องก็คือพระเอก
อืม
ในเรื่องของเราเนี่ยชื่อว่าอีเซิน ถ้าสมมติว่าทุกคนจำได้ว่าใน 28 Forever ที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะคะทุกคนก็คือจะเจออีเซินเนี่ยมาโผล่ๆเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นน้องชายของไซซีก็คือนายเอกเรื่องที่แล้วนะทุกคน
อืม
เรื่องนี้เป็นเรื่องของอีเซินก็คืออีเซินเนี่ยเขาก็คือเป็นเด็กมัธยมม.5 คนหนึ่งที่ เรียนอยู่โรงเรียนอินเตอร์ แล้วเหมือนวันนั้นเนี่ยมันมีคลาสที่เป็นคลาสเซรามิกเรียนเซรามิกมัน
อืม
คือการเอามาแบบนักเรียนหลายๆแบบหลายๆกลุ่มหลายๆโรงเรียนเนี่ยมารวมกันเนาะซึ่งเขาเนี่ยได้บังเอิญไปอยู่กลุ่มหนึ่งกลุ่มเดียวกับพี่คนนึงพี่คนนั้นเนี่ยชื่อว่ายูจีน ซึ่งยูจีนเนี่ยเป็นเด็กโรงเรียนที่เป็นอยู่โรงเรียนฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนอินเตอร์อะไรเงี้ยแล้วจังหวะที่แบบอีซันเจอครั้งแรกก็คือเริ่มรู้สึกว่าคนคนนี้ดูมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกว่า
อืม
มันแบบไม่ธรรมดาแล้วรู้สึกว่าแบบเหมือนจะแบบชอบแต่ก็ไม่แน่ใจในความรู้สึกตัวเองว่าสิ่งนี้เรียกว่าชอบหรือเปล่าอะไรอย่างนี้แต่ว่าก่อนที่เขาจะแยกย้ายกันไปเนี่ยเจ้าอีเซินเนี่ยเขาเลอะเทอะแต่ยูจีนเนี่ยเขาโตกว่าปีนึงเนาะเป็นรุ่นพี่อะไรอย่างงี้เขาก็ได้ให้ผ้าเช็ดหน้าไปแล้วเขาก็เลยบอกว่าเอาไว้เดี๋ยวค่อยซักมาคืนแล้วกันอะไรประมาณนี้ซึ่งการเจอกันครั้งนั้นเนี่ยก็ทำให้เขารู้สึกว่า
อืม อืม
ประทับใจในตัวยูจีนแปลกๆเจ้าอีเซินแล้วก็เหมือนกับว่าเพื่อนๆเนี่ยก็แบบ
อืม
มาแซวๆกันว่าแบบนี่ชอบเขาหรอหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยทุกคนหลังจากนั้นเขาก็ยังมีโอกาสได้เจอกันเพราะว่าเจ้าผ้าเช็ดหน้านั้นอะเป็นเหมือนผ้าเช็ดหน้าสื่อรักนิดืนึงก็คือจะต้องเอาซักเอาไปคืนอะไรเงี้ยจากแบบอีเซินคือแบบ
อ ม
feeling ลูกคุณหนูมากๆบ้านรวยมากๆอะไรเงี้ยก็ไม่เคยซักอะไรให้ใครแต่ก็คือให้แม่บ้านสอนซักผ้าเช็ดหน้า
อ่ะ อ๋อสอนซักผ้าเช็ดหน้า
เพื่อที่จะเอาไปคืนเขาแล้วหลังจากที่แบบเอาจะเอาไปคืนก็คือก็มาได้รู้ว่าบ้านพี่เขาเนี่ยเป็นบ้านซักรีดอะเป็นแบบซักอบรีดที่ใหญ่ๆอยู่ในแบบซอยทองหล่ออะไรเงี้ยก็คือพอจะเอาไปคืนใช่ไหมมันก็มีเหตุให้แบบได้ผ้าเช็ดหน้ากลับมาอีกก็คือกลายเป็นว่าผ้าเช็ดหน้าเนี่ย
อ่าอ่าทำเออ วนไป
มันทำให้เขาอะได้เจอกันอยู่เสมอๆเสร็จเรียบร้อยทุกคนมันก็จะมีเหตุการณ์ที่อย่างเช่นไอ้เจ้าตัวอีเซินเนี่ยเขาข้ามฝั่งมาซื้อโตเกียวไอ้เจ้ายูจีนเนี่ยก็แบบบังเอิญเดินออกมาเจอแล้วทั้งที่เพื่อนเพื่อนในกลุ่มของยูจีนเองก็รู้ว่าแบบจริงๆยูจีนดูเป็นคนแบบไม่ค่อยอะไรกับใครเท่าไหร่นักอะไรเงี้ยในโรงเรียนก็คือเป็นคน
เออ อืม
popular คนหนึ่งที่แบบหน้าตาดีแล้วก็มีคนมาตามจีบแต่ว่าก็ไม่เคยสนใจใครอะไรเงี้ยเขาอะ
อือหือ
ก็คือรู้สึกได้ว่าไอ้เจ้ายูจีนอะมีสายตาแปลกๆบางอย่างให้กับไอ้เจ้าอีเซินอะไรเงี้ยก็เลยแบบเพื่อนก็เลยถามกันว่าชอบหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็แบบเขาก็ไม่ตอบอะไรเงี้ยทุกคนจนมันก็แบบผ่านเหตุการณ์ไปหลายๆอย่างเนาะไอ้เจ้าตัวแบบไอ้เจ้าตัวอีเซินเนี่ยเขาก็รู้แหละว่าเขาอะน่าจะชอบยูจีนแล้วแหละ
อืม อือหือ
เขาเนี่ยก็เลยปรึกษากับเพื่อนว่าแบบจะทำยังไงดีวะแล้วเขาก็ได้รู้มาว่าไอ้เจ้าพี่ยูจีนเนี่ยแบบรับสอนพิเศษ
อืม
แล้วไอ้น้องอ่ะมันจริงๆมันเป็นคนที่เก่งเคมีมากมึงแต่ว่าเพื่อนก็เลยบอกว่ามึงก็แกล้งสอบตกไปเลย แล้วก็ให้พี่เขาสอนพิเศษดีอะไรแบบนี้
มาสอน เออ
ไอ้เจ้านี่ก็คือแกล้งสอบตกจริงๆทุกคนโดยการที่ ได้0 คะแนนอ่ะก็คืออาจารย์อ่ะรู้อ่ะอาจารย์ก็คือจับได้ว่าแบบไอเด็กที่มันเก่งจนเกือบ
แกล้งแบบศูนย์ เออ
top อ่ะมันหลบข้อถูกเก่งมากอ่ะมันต้องเป็นคนที่ตั้งใจที่จะทำอะไรบางอย่างอาจารย์ก็เลยแบบไม่ได้ว่าอะไรอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบได้เอาผลสอบอะไรต่างๆก็มีเพื่อนชงนู่นนี่นั่นก็แบบให้ไปแบบบอกพี่ยูจีนว่าแบบมาสอนหน่อยได้ไหมว่าแบบ
อืม เออ อือหือ
ไม่เก่งเลยสอบตกนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเขาก็เลยได้พี่ยูจีนเนี่ยมาสอนพิเศษก็เลยทำให้เกิดความใกล้ชิดกันมากขึ้นทุกคน
อืม
ความสัมพันธ์ของเขามันก็ค่อนข้างจะพัฒนาไปเรื่อยๆเนาะ จนมีอยู่วันหนึ่งก็คือเขาเนี่ยได้รู้แหละว่าเจ้ายูจีนเนี่ยชอบในการร้องเพลงแต่ลึกๆก็คือเป็นคนที่ไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยอะไรเงี้ยจนมันมีการแข่งขันหนึ่งซึ่งเหมือนแบบจะเป็น
อืม
survival นิดนึงทุกคน ซึ่งเรื่องเนี้ยมันจะพูดถึงเกี่ยวกับวงกัมถ้าทุกคนเคยอ่านนิยายของไรก็คือจะรู้ว่าแบบวงกัมคืออยู่ในนิยาย
อือหือ
เรื่องนี้นะคะทุกคนที่เดี๋ยวเราจะเล่าให้ฟังก็คือเขาเนี่ย ได้เปิดเป็นค่ายขึ้นมามีค่ายแล้วก็เปิดรายการ Survivor ให้คนไปสมัครอะไรเงี้ยไอ้เจ้าอีเซินพอสนิทกับยูจีนมากขึ้นก็จะเริ่มแบบเรียกพี่บ้างไม่เรียกพี่บ้างก็เรียกจีนอะไรอย่างนี้นู่นงั้นนะทุกคนก็เลยเหมือนกับสนับสนุนอยากให้พี่เขาอะ
อืม
ไปลองสมัครดูลองไปทำตามความฝันของตัวเองอะไรประมาณนี้ ซึ่งไอ้เจ้าอีเซินเนี่ยค่อนข้างจะรู้ว่ายูจีนเนี่ยเก่งแล้วยูจีนเนี่ยก็เป็นคนที่ชอบการแข่งขันอะคือพอแบบได้แข่งขันก็จะจริงจังกับมันมากๆอะไรเงี้ย จนมันก็ได้เกิดเหตุการณ์หนึ่งพอเขาได้เข้าไปแข่งเนาะ
อืม
มันก็เกิดเหตุการณ์ที่มันเหมือนกับการที่จะต้องเลือกอะ ว่า เราจะเอาสิ่งนี้หรือเราจะเอาสิ่งนี้
อืม
ซึ่งเราก็อยากให้ทุกคนไปติดตามนะคะเรื่องนี้นะคะทุกคนว่าสุดท้ายแล้วความรักของเขาอะมันจะกลับมาลงตัวได้หรือเปล่าเขาจะต้องผ่านเหตุการณ์อะไรบ้างยังไงก็ขอฝากเรื่องนี้ด้วยนะทุกคนอยู่ใน
อืม
Readawrite นะคะทุกคน
เย้เรื่องต่อมา
เรื่องต่อมา
เออ
ทุกคนซึ่งเราได้พูดไปแล้วว่าใน Joylada เนาะที่เราเคยอ่านเป็นเรื่องแรกนะคะทุกคนนั่นก็คือชื่อเรื่องว่า
อืม
I'm brutally in love with you นะคะทุกคนพระเอกของเรื่องของเราเนี่ยก็คือตัวจาฟา
อืม อืม
ซึ่งจาฟาเนี่ยเขาเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ เขาก็เคยมีความรักเนาะกับ นายเอกของเราก็คือไมตี้เจ้าไมตี้เนี่ยเป็นเด็กที่อัจฉริยะมากมี IQ สูงมากๆทุกคนก็คือเขาเนี่ยเคยมีช่วงหนึ่งที่มีความสัมพันธ์กันมาก่อนแต่ว่าด้วยความหลายๆอย่างหลายๆเหตุการณ์อะไรเงี้ยมันทำให้เขาเนี่ยต้องแยกย้ายกันไปแต่ว่า
อ่า อืม อือหือ
feeling ที่เขาแยกย้ายกันไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ขาดไปเลยซะทีเดียวเพราะว่าในระหว่างที่เขาเคยคบหากันเนี่ยเขาก็จะเลี้ยงแมวอยู่ตัวหนึ่งก็คือคุณฝ้ายนะทุกคนเป็นแมวที่น่ารักมากๆซึ่งเวลาแบบเจ้าไมตี้ไม่อยู่อะไรเงี้ยเขาก็จะไว้วางใจที่จะเอาไปฝากให้กับจาฟาแล้วแมวเนี่ยก็เลยยังเป็นสื่อตรงกลางระหว่างพวกเขาทั้งสองคนทำให้เขาสองคนเนี่ยยังต้องเจอกันอยู่เสมอๆเนาะ
อืม คุณฝ้าย อืม อืม
ซึ่งแบบทุกคนมันจะต้องไปตามร่วมให้กำลังใจกันนิดนึงว่าในสุดท้ายแล้วเนี่ยคนที่แยกย้ายกันไปเติบโตแต่จริงๆแล้วมันก็ยังมีความรู้สึกลึกๆที่
อืม
ดีต่อกันปรารถนาให้เขามีแต่สิ่งที่ดีๆอะไรเงี้ยแล้ววันหนึ่งมันจะกลับมาเจอกันได้ยังไงพอกลับมาเจอกันแล้ว
อืม อืม
ความสัมพันธ์ในครั้งเนี้ย
อืม
มันจะซ้ำรอยเดิมหรือเปล่าอะไรเงี้ยทุกคนอันเนี้ยก็คืออยากแนะนำให้ทุกคนไปอ่านนะแล้วแบบคือน่ารักมากๆความสัมพันธ์อ่ะใช่อยู่ใน
ในจอยเนาะเรื่องนี้ใช่ไหม
Joylada ซึ่งความสัมพันธ์ของพวกเขาอ่ะนอกจากความสัมพันธ์ของเขาสองคนมันก็จะมีเรื่องระหว่างเพื่อนของแต่ละคนแล้วก็เรื่องครอบครัวของจาฟาซึ่งน่ารักมากๆก็เขาจะมีกลุ่มสามพี่น้องทุกคนคือพี่คนโตของเขาได้เป็นพี่สาวชื่อว่าจินนี่
อืม อืม
คนที่สองก็คือจาฟาเนาะแล้วคนที่สามก็คือจัสมิน อันเนี้ยก็คืออยากให้ทุกคนอะไปตามอ่านกันมากๆคือเรื่องราวของพี่น้องก็น่ารักไม่แพ้กับคู่เลยอะไรเงี้ยก็ฝากทุกคนด้วย
อือฮึ
I'm brutally in love with you นะคะอยู่ใน Joylada ก็ไปตามอ่านกันได้คุณไลท์ยังไม่เค้ยปิดแล้วก็
เย ใช่
สนุกมากสนุกมากจริงๆทุกคนยังไงก็ไปลองกันได้นะจ๊ะ ไหนๆก็ไหนๆจากการพูดถึงจาฟาและมีจัสมินไปแล้วเรื่องนี้ยังไม่เคยเล่าเลยในช่องแน่นอนเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เราอ่านนานมากๆแล้วทุกคนแล้วเรื่องนี้นะคะอยู่ใน
มา อืม
Dek-D
โอ้
ซึ่งยังมีอยู่นะแต่ว่าด้วยความที่คุณไลเขาเขียนส่งสำนักพิมพ์มันก็เลยต้องมีกฎที่เขาจะต้องปิดบางตอนออกไปใช่
เด็ก อืม ปิดบางตอนใช่ไหมเขาใช้นามปากกาอะไรใน Dek-D
ใช้นามปากกาเดียวกันก็คือ Peachhplease นะคะทุกคนเหมือนใน
อ๋อโอเค
Readawrite ก็คืออันเนี้ยชื่อเรื่องว่า Good Morning Jasmine ก็คืออรุณสวัสดิ์จัดมินใช่เป็นเรื่องของจัดมินถ้าสมมติว่าทุกคนอ่าน
อืม โอ้เป็นเรื่องของพี่จัสมินเหรอ
Brutally in Love with You มาท้ายๆเนี่ยมันจะมีช่วงที่
เกริ่นเกริน
เกริ่นถึงจัดมิน
อือหือ
และจัดมินเนี่ย มีความ hurt hurt อยู่ในท้ายๆของเรื่องและคุณไลเขาก็ได้มาต่อยอดว่ามันเกิดอะไรขึ้น
อือหือ อืม อืม
ต้องเล่าก่อนว่าจัดมินก็คือพระเอกของเรื่องของเรานะคะทุกคนเขาเนี่ยเป็นสัตวแพทย์แล้วเขาอ่ะก็เขาเรียกว่าอะไรเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่ค่อนข้างจะ
อืม
popular ในมหาลัยมากๆอะไรเงี้ยเนาะแบบใครเห็นก็จะรู้สึกชอบแบบเป็นแล้วเขาก็นิสัยดีด้วยเป็น
อืม
friendly อะไรเงี้ยทุกคนเขาเนี่ยได้ไปเจอกับคนคนหนึ่งชื่อว่าตรง
อืม
ตรงก็คือนายเอกเนาะก็คือเขาเนี่ย
ตรง
ได้เจอกันโดยบังเอิญในวันเกิดของคนคนหนึ่งแล้วก็ดันมีความสัมพันธ์กัน
อือหือ
ซึ่งความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็น feeling แบบ sex friend อะ
อ่าอ่า
ซึ่งเขาอะไม่ได้เคยแบบว่าคือเหมือนกับทั้งสองคนก็มีข้อตกลงกันแหละว่า
เออเออ
เขาก็ไม่ได้เคยไปบอกเล่าให้ใครฟังว่าระหว่างเขาสองคนอะ
มันเป็นยังไง
มันเป็นยังไงอยู่อะไรตอนนี้แล้วเขาก็มีข้อตกลงกันก็คือจริงๆแล้วคุณจะสามารถแบบไปรักใครก็ได้นะไม่
เออเออฟรีฟรี
ได้ต้องมาผูกมัดแต่ก็คือเจ้าตรงเนี่ยเขาค่อนข้างมี เขาเรียกว่าอะไรความหลังกับความรักที่มันแย่มากๆทำให้เขาก็ไม่ได้อยากจะ
โอ้ยฝังใจ
จริงจังหรือว่ามีความรักที่เป็นความสัมพันธ์ในรูปแบบของแฟนกับใครเลยก็เลยทำให้เขารู้สึกสบายใจกับตรงที่มีความสัมพันธ์แบบนี้อยู่กับจัดแต่ไอ้เจ้าตัวจัดเนี่ยด้วยความที่เขาอ่ะเป็นคนที่
อืม อืม
น่ารักมากๆทุกคนนิสัยแบบดีมากๆอะไรเงี้ยเขา
อืม
ชอบคนคนนี้อ่ะ
อืม
ในส่วนลึกของเขาคือจริงๆแล้วคือชอบคนคนนี้เลยแต่ก็รู้ว่าถ้าบอกไปแล้วอ่ะความสัมพันธ์อ่ะมันไม่น่าจะเป็นไปได้และไม่น่าจะคืบหน้าแล้วก็กลัวว่าถ้าพูดไปแล้วมันจะต้องเสียคนคนนี้ไปแน่ๆอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้เขามีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะแบบ กระอักกระอ่วนอยู่เรื่อยๆจนวันหนึ่งมันก็ต้องมีคนที่ทนไม่ไหวนั่นแหละ
อืม เออ
แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ที่
อ่า
ต้องแบบแตกหักกันไปหรือเปล่า
เออ
แล้วความสัมพันธ์มันจะกลับมาได้ยังไงก็อยากให้ทุกคนอะไปตามอ่าน
อืม
ความรักของเขาทั้งสองคนที่มันแบบเป็นแบบเพื่อนกันอะแล้ววันหนึ่งมันจะ
มันจะเติบโตออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งได้ไหม
เติบโต ไปแบบไหน ใช่ก็อยากจะฝากเรื่องนี้เอาไว้ด้วยนะคะ Good Morning Jasmine นะ คะทุกคนอยู่ในเด็กดีลองไปอ่านดูได้แล้วถ้าชอบก็อยากให้สนับสนุนแม้ว่าจะซื้อเป็นแบบอีบุ๊กหรือว่าไปซื้อเป็นแบบเล่มแบบนี้
Good morning Jasmine เออเป็นแบบเล่มแบบนี้นะคะ
ก็ได้นะทุกคนฝากด้วยนะคะ
เย้
ไปต่อกันที่เรื่องต่อไปเลยดีกว่าต้องบอกว่าเรื่องเนี้ยเราแบบชอบมากถ้าให้เลือกว่าชอบอะไรมากที่สุดเอาจริงๆเราเลือกไม่ได้เว้ยแต่ว่า
อ่ะ ถ้าให้แนะนำว่าแบบจะต้องแบบพลิกแบบพี่คะเรื่องอะไรที่หนูต้องอ่านก่อนเลยไปเรื่องนี้เลยได้เปล่าอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆก็ได้แต่ว่าถ้าแบบอ่านตามที่เราพูดอะไรอย่างงี้ก็ได้นะทุกคนมันก็อาจจะอรรถรสมากขึ้นเพราะว่าบางทีตัวละครอ่ะ
เออเออ อ๋อมันก็จะโผล่โผล
จะไปโผล่ใช่อยู่ในเรื่องนู้นเรื่องนี้อย่างเช่นเรื่องนี้นะคะเรื่องต่อไปที่เราจะเล่าขออ่านชื่อเรื่องนิดนึงเพราะชื่อเรื่องค่อนข้างจะยาวมากชื่อเรื่องว่า
่ ไหนนะ
This is the evidence proving that the boy called Shinta had a heart
Proving that the boy called โอ้
ซึ่งชื่อเรื่องยาวมาก
ชื่อมาเป็นประโยค
ใช่เป็นประโยคเพราะว่าจริงๆแฮชแท็กของเขาชื่อเรื่องว่าจนมีหัวใจ
อือหือ
ต้องเล่าว่าจริงๆแล้วเจ้าพระเอกในเรื่องนี้ของเราเนี่ยก็คือชื่อว่าชินตะ
อ่า
ชินตะเนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นเลย
ชินตะก็มีหัวใจนะ
ใช่เป็นญี่ปุ่นเลยเป็นคนญี่ปุ่นเลยที่ย้ายมาอยู่ไทยตั้งแต่เด็กๆเริ่มเรื่องมาคือเขาเนี่ย
อืม
ประสบเหตุการณ์บางอย่างทำให้เขาเนี่ยคิ้วแตกทุกคน
อืม
แล้วเขาเนี่ยก็ต้องไปโรงพยาบาลเพื่อที่จะแบบไปทำแผลการไปโรงพยาบาลครั้งนั้นเนี่ยทำให้เขาเจอคนคนนึง
อืม
ชื่อว่าหมอเอย
อืม
เจ้าหมอเอยถ้าทุกคนแบบอ่านก็จะมันก็จะมีหมอเอยเล็กๆอยู่ในแบบจัดมินด้วยอะไรเงี้ยเพราะเขาเป็นเพื่อนกันเนาะ
อืม
แล้วเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็คือหมอเอยเนี่ยก็ได้มีโอกาสทำแผลให้พอชินตะได้เจอกับหมอเอยครั้งแรกอ่ะ เขาก็รู้สึกว่าแบบ คนคนนี้มีอะไรที่ทำให้เขาถูกตาต้องใจลืมบอกไปว่าอยู่ในเด็กดีเหมือนกันนะทุกคนเรื่องนี้คือเขาค่อนข้างจะรู้สึกว่า คนคนนี้แบบมีอะไรบางอย่างเห็นการกระทำหรือว่าแบบ playlist ที่หมอเปิดอยู่ในห้องอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าน่าสนใจดีเป็นคนที่ดูน่ารักแล้วก็พอมองก็แบบเพลินอะไรเงี้ยส่วนเจ้าหมอเอยเนี่ยเขาก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกแต่ก็คือมองหน้าผู้ชายคนนี้ก็รู้สึกว่าคนคนนี้
อืม
น่าดุจังเลย
เออ
<laughs> แบบดูหน้าดุดุทำไมไม่ค่อยพูดค่อยจาอะไรอย่างเงี้ยเนาะพอแบบจังหวะที่เย็บแผลให้ก็ไม่เห็นร้องสักคำเลยถึงแม้ไม่ได้ฉีดยาชาแต่ก็แบบอดทนเก่งจังอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็คือการเจอครั้งแรกของเขาก็คือการไปทำแผลที่โรงพยาบาลนะทุกคนหลังจากนั้นมามันก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาได้เจอกันอีกอย่างเช่นแบบ
อืม อืม อืม
เจ้า shinta เลิกงานคือเขาเป็นนักดนตรีเนาะก็แบบเลิกงานเช้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะแบบเจ้าหมอเอ๋ยก็แบบบังเอิญไปเจอกันที่ร้านโจ๊กอะไรแบบเนี้ยก็แบบมีโอกาสได้นั่งกินโจ๊กด้วยกันต่างๆมันก็มีเหตุการณ์ที่อย่างจัดมินไปเยี่ยมหมอเอ๋ยเพราะว่าหมอเอ๋ยเนี่ยเป็นคนเหนือทุกคนก็จะแบบทำงานอยู่ที่แบบเหนืออะไรอย่างเงี้ยเนาะก็แบบเอาไปเยี่ยมแบบจัดมินมาเยี่ยมเพื่อนแล้วก็แบบได้ชวนกันไป
อือหือ อือหือ
hang out อะไรเงี้ยแล้วร้านนั้นก็บังเอิญเป็นร้านที่แบบ shinta ไปเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อือหือ
shinta เนี่ยก็เป็นมือเบสที่แบบหล่อมากๆของวงแบบ
อืม
No Bad Day ทุกคน
No bad day
ใช่ก็คือเขาเนี่ยก็ได้เล่นดนตรีแล้วก็แบบหมอเอยก็แบบบังเอิญได้สบตากับ shinta อะไรเงี้ยที่เขาแบบแสดงอยู่บนเวทีแล้วก็แบบ
อือหือ
เหมือนมันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาแบบละสายตาออกไปจากกันไม่ได้อะไรเงี้ยทุกคน
อือหือ
แต่เหตุการณ์มันก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นเพราะจริงๆแล้วอ่ะเจ้าตัวหมอเอยเองอ่ะเขามีแฟนอยู่แล้วชื่อว่าพี่ซือทุกคนแต่ว่าคือความสัมพันธ์ของระหว่างแบบหมอเอยกับเจ้า
อือหือ อ่า
shinta เนี่ยมันก็เหมือนแบบไม่มีอะไรแต่ว่าความรู้สึกบางอย่างของหมอเอยมันก็บอกว่าแบบมันมีอะไรมากกว่านั้นส่วนตัว shinta เองเพื่อนๆก็เริ่มจับสังเกตได้ว่า ตามชื่อเรื่องทุกคนคือมันเหมือนคนที่ไม่เคยมีหัวใจมาก่อนทุกคนจะมองว่ามันเป็นแบบปีศาจอะแบบ
อืม เออเออปีศาจ
มีคนมาชอบมันมากๆเพราะบุคลิกมันอะดึงดูดคนรอบตัวไม่ว่าจะเป็นแบบผู้หญิงหรือผู้ชายอะไรเงี้ยคือบุคลิกคนที่แบบดูนิ่งๆอะก็อยากจะมีคนเข้ามาแบบเกาะแกะพัวพันแต่ว่ามันก็ไม่เคยมีความสัมพันธ์ที่จริงจังกับใครเลยอะไรเงี้ยทุกคนจนวันที่เนี่ยแหละไอ้เจ้าหมอเอยเนี่ยมีแฟนแล้วแล้วก็
อ่าฮะอ่าฮะ เออเออ
shinta ก็เพิ่งได้รับรู้ว่าแบบเขามีแฟนอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
แล้วความสัมพันธ์ของเขาอะมันจะเป็นไปได้ยังไง
เออ ดูถ้าดูแบบไม่ได้มีทางที่จะแบบมาวนมาหากันเลย
ถู กต้องเพราะคนหนึ่งก็มีแฟนอยู่แล้วอะแล้วอีกคนหนึ่งที่มันก็จริงๆก็เหมือนจะเริ่มมีความรู้สึกอะไรบางอย่างที่เพื่อนก็เริ่มสังเกตได้แล้วอะว่ามึงอะ
เออ อืม
แปลกๆแหละเพราะมึงไม่เคยแสดงออกอะไรแบบนี้กับใครเลยอะ
เออ
และสุดท้ายมันจะมาลงเอยกันได้ยังไงทุกคนอันนี้ก็อยากไปให้ทุกคนไปร่วมติดตามให้กำลังใจทั้ง
อืม
shinta แล้วก็หมอเอยนะว่าสุดท้ายแล้วอะเขาจะวนกลับมาเจอกันได้ไงเรื่องนี้ก็คือค่อนข้างจะแบบขมๆหน่อยแต่ว่าแบบดีทุกคนอยากให้ทุกคนไปตามอ่านระหว่างทางมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะก็ฝากด้วยนะอยู่ใน
ขมขมหน่อย
Dek-D จ้า พูดกันต่อไปแบบรัวๆเวอร์ไปเลยทุกคนเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายละกันที่ขอยกขึ้นมาพูดหน่อยนะทุกคนชื่อเรื่องว่าแค่ที่แกงนะทุกคน้อันนี้ก็
เออ non stop เออ เย ชื่อเก๋มาก
อยู่ใน Dek-D เหมือนกันคือเรื่องเก่าๆของคุณไรเนี่ยค่อนข้างจะอยู่ใน
อือหือ
Dek-D ซะเป็นส่วนใหญ่นะทุกคนเรื่องนี้ที่เราแบบรู้สึกอยากเอามาพูดเนี่ยเราได้ข่าวมานิดนึงว่าเหมือนเขาเนี่ยจะไปทำเป็นซีรีส์
ว้าย
ใช่
แบบข่าวลืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนคุณไลท์อะลงว่าแบบเรื่องนี้ก็มีโอกาสที่จะได้เป็นซีรีส์อะไรเงี้ยทุกคน
อ่า เรื่องของเขาเคยได้เป็นซีรีส์ยัง
ใช่ กรณีนี้เรื่องพูดเลยเพราะว่าคุณไลท์เนี่ยเขาเคย แบบได้ทำซีรีส์แล้วทุกคน2เรื่อง ในช่อง GMM ก็คือขั้วฟ้าของผมกับแล้วแต่ดาว
อืม อ่า
ซึ่งจริงๆก็คือดังมากๆแล้วก็น่าจะมี แฟนช่องหลายๆคนน่าจะเคยดูเรื่องนั้นแต่ว่าตอนนั้นเราไม่ได้ทำนะทุกคน
เคยดูเรื่องนั้น อือหือ
ซึ่งเรื่องนี้เราก็ลุ้นเหมือนกันเพราะว่าคุณไลท์บอกว่าเหมือนจะได้ทำกับ
เออ
GMM เหมือนเดิมเนี่ยแหละแต่ว่ายังไม่ได้รู้เลยว่า
ว่าจะเป็นอะไรยังไง
จะเป็นใครได้เล่นหรืออะไรยังไง
อ่าฮะ
ก็เลยแบบอยากจะมาเล่าให้ทุกคนฟัง
เป็นเรื่องยังไงคะ
เรื่องนี้นะคะเป็น feeling แบบวัยใสวัยมัธยม
เอาไว้ใส
กลับไปที่เป็นวัยมัธยมอีกครั้งหนึ่งก็คือไอ้เจ้าตัวพระเอกของเราเนี่ยชื่อว่าหมู
พี่หมู
ในหมู
ในหมู
ก็คือหมูเนี่ยจะเป็นแบบนักเรียนที่แบบสูงๆแล้วแบบ skinhead ทุกคน
อ่าอ่าอ่า
แล้วเขาเนี่ยก็คือปลื้มพี่คนหนึ่งมากๆก็คือพี่ข้าวแกง
พี่
พี่ข้าวแกงเนี่ยก็คือเป็นลูกของคุณป้าที่ขายข้าวแกงอ่ะอยู่ในโรงอาหาร
พี่ข้าวแกง อืม อืม
ซึ่งโรงเรียนที่เขาพูดถึงก็คือคุณไลท์เนี่ยเขาแต่งคือแบบอ่านก็คือรู้เลยอะเทพศิรินทร์
อ๋อเหรอ
ใช่ก็คือเหมือนกับว่า ก็คือแบบหมูเนี่ยทุกเช้ากลางวันเย็นก็คือไปตามต่อแถวอยู่ที่หน้าร้านข้าวแกงแล้วก็ไป
เออ เออ
เตาะพี่แกงทุกวันพี่แกงก็คือด่าแบบสุดฤทธิ์ว่าแบบมึงมาอีกแล้วเหรอ
อ๋อเป็นพี่เป็นพี่
ใช่เป็นพี่เรื่องนี้ทุกคนเป็นเรื่องที่โตกว่าประมาณแบบ6 ปีเลยมั้ง้
โอ
คือตัวนายเอกเนี่ยโตกว่าเนาะพี่แกงโตกว่า
น่าจะอยู่มหาลัยแล้วปะ
แบบจบแล้วอะใช่แล้วหมูอะอยู่ประมาณม.6 ม.5 ม.6
อ๋อจบแล้วใช่ไหม อืมอืม
ประมาณนี้ทุกคนซึ่งแบบก็กำลังแบบช่วงจะเรียนจบแต่พี่ข้าวแกงเนี่ยเรียนจบไปแล้วแต่ว่าเขาเนี่ยเหมือนกับคุณแม่ก็คืออยู่ทำกับข้าวอยู่ในโรงเรียนเนี่ยมานานแกงก็เลยแบบเข้ามาช่วยอะไรเงี้ยแบบบางทีแม่ไม่ต้องมาหรอกเขาก็เลยแบบได้ไปตักข้าวขายในโรงเรียนก็ได้เจอกันกับหมูเนี่ยแหละหมูก็คือชอบมากมีอะไรก็แบบ
อืม อืมอืม
วันนี้แบบผมแบบจะกินนู่นนี่นั่นหรือไม่ก็แบบพี่ให้ผมอยากให้ผมกินอะไรพี่ตักเลยอะไรแบบเนี้ย
เออเออเออ เออเออ
ก็จะเป็นแบบเด็กกวนโอยอะทุกคนแบบเพื่อนก็แซวแบบว่า มึงมาหาพี่แกงเนี่ย คนข้างหลังก็คือต่อแถวก็คือจะด่ามึงแล้วหมูคือเขารออยู่มึงเร็วๆหน่อยอะไรเงี้ยหลังจากแบบเวลาซื้อข้าวแกงนู่นนี่นั่นเนาะจนแบบมันมีเหตุการณ์ที่เจ้าหมูเนี่ยมันรู้สึกว่ามันอยากให้เพลงเพลงหนึ่งพี่ข้าวแกงไปแล้วอยากให้พี่แกงไปฟังแล้วก็แบบ
อ่ะ ก็รอ อืม
ได้รับเพลงกลับมาอะไรประมาณเนี้ยเพลงที่หมูให้ก็คือแบบแค่ที่รักแบบทีทัวนะมึงนึกออกปะ
เออเออเออ
แล้วแบบ แล้วแบบมันก็ตั้งแบบตั้งชื่อเพลงไปแบบแค่ที่แกงอะไรเงี้ยคือแบบเอาคำว่า
ที่ทวน อืมแค่ที่แก อ่าแค่ที่แกมีแค่เธอคนเดียวอะไรแบบนั้น
อะไรแบบเนี้ยก็คือเอาคำว่ารักแบบเอาชื่อไปแทนคำว่ารักอะไรอย่างเงี้ยทุกคนแล้วเพลงที่แบบไอ้เจ้าพี่แกงส่งกลับมาเพลงแรกก็คือแบบ
อืมอืม
โรงเรียนของหนูของกูของสิทธิ์อะ ทุกคน
โหเพลงเศร้าเพลงแบบ
ใช่ แล้วแบบหมูก็คือแบบเป็นบ้าแบบ
เออ
ให้โรงเรียนของหนูก็คือฟังมึงฟังวนอยู่เพลงเดียวอะไรเงี้ยจนเพื่อนก็คือแบบ
มึงมันเป็นเพลงที่แบบ
ใช่แล้วเพื่อนก็แบบมึงบ้าปะเนี่ยเพลงเนี่ยมึงยังฟังทั้งวันอีกเหรออะไรเงี้ยทุกคนแล้วมันก็จะมีเหตุการณ์ที่แบบนักเรียนของแบบเทพศิลป์ก็จะแบบชอบเตะบอลมันมีการแข่งขันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพื่อนก็แบบอยากให้พี่แกงอะไปดูไอ้หมูเตะอะไรเงี้ยเพื่อนก็แบบบีบบีบบีบพี่แกงแล้วก็แบบพี่แกงก็เลยได้ไปนั่งดูหมูมันก็จะแบบหวีดดีใจมากคือมันเป็นเด็กคลั่งรักคนหนึ่งอะทุกคนแล้วแบบ
อืม อืม อืมอืม
มันต้องมีเหตุการณ์ที่อย่างที่เราพูดไปในเรื่องที่เราเล่าไปในเรื่องลีดของลีดอะไรเนาะ ก็คือเขาเนี่ยอยากมีความฝันที่จะไปเป็นนักร้องไปเป็นศิลปิน
อ่าอ่า
ซึ่งวงนั้นที่อาจจะแบบได้เข้าไปอยู่เนี่ยมันก็คือวงกำเนาะที่แบบหมูจะได้เข้าไปอยู่นะทุกคนแล้วมันดันมีเงื่อนไขของค่ายเพลงอะในระหว่างที่ก่อนที่เขาจะได้ไปออดิชั่นต่างๆอะความสัมพันธ์ของพวกเขามันก็
อืม อือหือ
ค่อยๆค่อยๆแบบเติบโตขึ้นอะไอพี่แกงมันก็เริ่มรู้สึกว่าไอเด็กคนนี้มันทำให้พี่แกงอะ
ใจอ่อน
แบบมีมุมอีกมุมหนึ่งที่ไม่เคยมีหรืออะไรแบบเนี้ย
สดใสสดใสเป็นดวงอาทิตย์ของเธอเป็นดวงอาทิตย์
ใช่ อะไรประมาณนั้นแล้วมันก็เหมือนกับเขาเรียกว่าไงอะพอน้องมันมีความฝันอะ ซึ่งรู้ว่าแบบข้อห้ามของค่ายอะก็คือห้ามมีแฟนอะไรอย่างเงี้ยต่างๆมันก็ทำให้พี่แกงจะต้องตัดสินใจทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะให้ไอ้เจ้าหมูอะมันไป
อ๋อ อืมอืมไปต่อได้
ทำตามในสิ่งที่ตัวเองฝันเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเกิด
มันฝันเนาะ
จุดแบบค่อนข้างที่จะเบรกจากกันไปอะไรเงี้ยทุกคน แล้วความสัมพันธ์ระหว่างเขาทั้งสองคนน่ะจากที่ตอนแรกมันดูเฮฮามากๆน่ารักมากๆอะไรเงี้ยแล้วหลังจากที่มันมีจุดที่จะต้องเปลี่ยนในชีวิตอะ
อืมอืม อือหือ
มันจะเกิดอะไรขึ้น แบบอยากให้ทุกคนไปตามอ่านมากๆเลยซึ่งเราอะคิดแบบเยอะมากว่าแบบพอรู้ว่าจะเป็นซีรีส์เนาะ
อ่ะฮะ
ก็แบบ ใครก่อนหน้านี้ก่อนสิ่งแรกก็คือใคร
เออ ยังมีหน้าใครเข้ามาบ้างไหมอะไรอย่างงี้
ตอนนี้นึกไม่ออกเลยว่าจะเป็นใครนะทุกคน
เออ
แล้วเขาจะทำออกมาได้
อย่างที่เราคิดหรือเปล่า
ใช่เพราะต้องบอกว่ามันเป็นนิยายที่แบบรักมากๆเป็นคุณอะไรที่เราแบบ
เนาะเป็นเรื่องปกติละ
รักมากๆเราก็เลยค่อนข้างจะคาดหวังนิดนึงซึ่งก็รอลุ้นนะคะทุกคนว่าสุดท้ายแล้วจะออกมาเป็นยังไงยังไงก็ฝากแค่ที่แกงเอาไว้ด้วยนะคะทุกคนอยู่ใน Dek-D นะ
เย
ไป้ตามอ่านกันได้นะทุกคนก่อนที่จะเป็นซีรีส์หรือใครจะรอลุ้นซีรีส์อะไรเงี้ยก็ นะแล้วแต่ความสุขของทุกคนก็นี่แหละทุกคนเป็นประมาณ5เรื่องจากทุกๆแอปที่คุณไลท์ลงเอาไว้ละกันที่
ใช่ค่ะทุกคน เออนี่มีเป็นผลงานแค่มีอย่างมีนอกจากนี้อีกไหม
อยากจะมาแนะนำ มีอีกเยอะแบบเยอะมากทุกคน
เออ นี่แบบจิ้มจิ้มยกมา
อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งที่เราเอามาพูดเท่านั้นนะ
เออฮะ
แล้วก็มีอีกหลายๆเรื่องที่จริงๆก็อย่างที่บอกไปเนอะก็คือเราเคยพูดไปแล้วในหลายๆแบบครั้งก็คือแบบเวลาแบบบางทีแบบอยากอ่านแบบนิยายแบบบรรยายยาวๆบรรยายล้วนอะไรเงี้ยก็จะแบบคิดถึงคุณไลท์ขึ้นมาเสมอเลยนะทุกคนแล้วแบบตอนนี้คุณไลท์ก็ยังมีโปรเจกต์ต่อไปอีกหลายๆคนที่พอเราอ่านแล้วอย่างแบบเรื่องที่เราพูดไปเนาะก็คือเรื่องของไอ้เจ้า เรื่องแรกอะก็คืออีเซินเนาะเขามีพี่ชายอะไรอย่างงี้อีกก็มันกำลังจะมีเรื่องต่อไปมีเรื่องโอ๊ยหลายๆอย่างทุกคนไปตามอ่านของคุณไลแล้วจะมีความสุขมากๆเพราะหลายๆเรื่องก็คือเหมือนแบบมีตัวละครนู่นนี่นั่นเข้ามาโผล่ทำให้เราแบบหายคิดถึงคนคนนั้นไปอะไรแบบเนี้ยยังไงก็ขอฝากคุณไลท์เอาไว้ด้วยนะคะคุณ Peachhplease หรือ
อือฮึ อ่าฮะ อือฮึ
Sleeping Troll หรือคุณมะเหมี่ยวนั่นเองฝากด้วยนะทุกคนอ้ยากให้ทุกคนไปลองชิมมากๆเลยว่า
เย โอ้ถ้าใครชอบวายไทยน่าจะแบบจุใจ่มาก
ใช ว่าแบบภาษาจะสวยงามขนาดไหน เรามั่นใจมากๆว่าถ้าทุกคนไปอ่านแล้วจะไม่ผิดหวังเลยนะคะทุกคนฝากด้วยนะคะ
เย้
เย้โอเควันนี้ก็คือจุใจพูดแบบรัวจนรู้สึกคอแห้งไปเลยนะคะทุกคน
ใช่ พี่เตยน่าจะคอแห้งแล้วทุกคน
ใช่ก็ยังไงก็ฝากติดตามคอนเทนต์นิยายของพวกเราต่อไปด้วยเนาะ
ใช่เดี๋ยวก็จะผลัดเปลี่ยนกันมาเรื่อยๆว่าแบบคนนี้อ่านอะไรแล้วก็มาแชร์ให้ฟังอะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ แบบเพื่อนๆมีไรในดวงใจเป็นคน่ไหนบ้างแล้วเป็นเรื่องราวประมาณไหนยังไงเนาะซึ่งเราเนี่ยลองหยิบคนร้ายคนนี้มาเป็นคนแรกเนาะยังไงก็ฝากติดตามคอนเทนต์นิยายของพวกเราต่อไปด้วยนะคะ
ใช มาไหน จ้า
โอเคยังไงวันนี้พวกเราทั้งสองคนขอลาไปก่อนนะคะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายฝากคุณไลค์ด้วยนะเป็นกำลังใจคุณไลค์เยอะนะคะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย เย้